วันนี้แสงแขจะ แนะนำเรื่องนี้ค่ะศีลข้อที่1ค่ะ ศีลข้อที่1ของ ในศีลห้าศีลข้อแรกเลยที่ พระพุทธองค์ ท่านทรงห้ามเด็ดขาดเลยนะคะก็คือเรื่องของปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินะคะก็คือให้ตั้งใจ เจตนาเป็นเครื่องงดเว้นเลยว่าเราจะไม่เบียดเบียนไม่รังแกไม่ประทุษร้ายทำร้ายร่างกายไม่ฆ่านะคะสัตว์ คือไม่ว่าจะอันเนี้ยหมายถึงสิ่งมีชีวิตทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นคน เป็นสัตว์หมาแมวนกมด เอยกุ้งหอยปูปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะฟังดูแบบ ฮะแล้วฉันจะอยู่ยังไงจะกินอะไรใช่ไหมคะอันนี้เราสามารถเลือกกินได้นะหมายถึงแบบว่าเราเลือกกินที่มันแบบตายแล้วหรืออะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่าแบบเราจงใจแบบไปสั่งฆ่าเขาหรือเราแบบไปฆ่าเขาโดยตรงอะนะคะอันนี้มันจะส่งผลกับเรื่องสุขภาพเรานะอะไรเงี้ยแล้วถ้าแบบว่าคนที่เชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าเขาก็จะรู้แล้วก็คือมีคนที่แบบว่าเขาดูเรื่องนี้เยอะมากอยู่เหมือนกันแล้วที่ไม่รู้ก็เยอะมากๆนะคะก็คือยังมีการทำอยู่ อย่างอาหารบางประเภทที่แบบว่ากินแบบเป็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่า ทำได้อะหรือว่าแบบ เขาก็มีชีวิตเนาะอยากให้แบบเมตตา เจ็บได้ เหมือนกันมีความรู้สึกเหมือนกันอะไรเงี้ยเราแค่ไม่รู้เท่านั้นเองนะคะอยากให้มีเมตตาสิ่งมีชีวิตนะ ใจเขาใจเราแล้วเราเกิดว่ามีคนมาทำร้ายเรา เรารู้สึกอย่างไรแล้วถ้าเกิดว่าเราไปทำร้ายเขาหรืออะไรเงี้ยมันเหมือนกันนะคะ แต่เวลาที่เราไปทำร้ายเขาอ่ะบางทีตั้งใจไม่ตั้งใจอ่ะอันเนี้ย มันเป็นเรื่อง คือความไม่รู้อ่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้แล้วอ่ะ แล้วบางท่านก็คือเวลาโดนกลับมาแล้ว รู้ได้เองเลยก็มีเหมือนกันนะแล้วคนที่ไม่รู้ก็มีอยู่เหมือนกัน นี้แสงแขจะอธิบายอย่างนี้ศีลข้อหนึ่งนะสำคัญมากเลยนะ ส่งผลกับชีวิตเรานะคะอวัยวะร่างกายแขนขาอะไรอย่างเงี้ยลองไปหาดูที่ครูบาอาจารย์ท่านเคยเล่าให้ฟังก็ได้ค่ะว่า แบบคนที่เคยแบบไป บังเอิญทำร้ายร่างกายหมาแมวแขนขาขาดอะไรเงี้ยพอถึงจังหวะหนึ่งแบบเราโดนบ้างอะไรเงี้ยนะคะมัน เขาอาฆาตพยาบาทเนาะเขาก็รักแล้วเขาก็เจ็บปวดทุกข์ทรมานเหมือนกันเวลาแบบว่า เอาแค่แบบเราโดนมีดบาดนิดนึงอะไรเงี้ยเดินไปชนโป้งเป้งเงี้ยเราปวดแล้วอะไรเงี้ยเหมือนกันนะเหมือนกันก็คือเรามีชีวิตเขาก็มีชีวิตเราเจ็บได้ปวดได้ บางทีไม่มีใครมาทำอะไรเราเราแค่นั่งสมาธิเฉยๆนั่งขัดสมาธิอะไรเงี้ยนั่งเฉยๆเงี้ยพอนั่งไปสักพักเนี้ยคุณไม่สามารถนั่งได้อยู่ได้ทั้งวันอ่ะคุณจะต้องไปขยับนู่นนี่นั่นเพราะมันปวดมันเมื่อยอ่ะนี่ขนาดแบบว่าร่างกายอ่ะตั้งอยู่เฉยๆโดยที่ไม่มีใครมาทำอะไรมันยังปวดยังเมื่อยยังทุกข์เลยใช่ไหมทีเนี้ยแล้วถ้าเกิดแบบ มีแบบไป กระทบกระทั่งไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเบียดเบียนทำร้ายกัน ก็อยากให้ เราเพลา <laughs> ละลดแล้วก็เลิกได้ก็จะดีมากๆเลยอันนี้แล้วแต่ใครจะนำไปใช้หรือไม่ใช้เลยนะ แสงแขปรารถนาดีเฉยๆนะคะอยากให้คุณมีความสุขอยากให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ